It's you and I.
ดอลลี่
เอาให้แม่บอกเขาไว้สิ อ้าวโอ้ยสัตว์เลื่อยกูไม่กูไม่เล่นนะ
กูดิฟกูดิฟหลบเลย เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
นี้ก่อน ไม่ต้องเพ่งมาแล้ว เพ่งมาแล้ว
บุ๊บ เขาข้ามเหรอวะ
เออ มาแล้วค่ะ
โอเค อ้าว ทำไมผีเป็นไงวะนะ ฉีกก่อน
What the fuck? No, no, no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อผีวะไอ้สัตว์ พ่อมึง โอ้ my god โอ้ คนดูก็เห็นนะว่ามันวับ คือผมไม่ได้คิดไปเองอ่ะ ถอยลูกพี่ถอยก่อน ต้องดึงมาแม้นี้ใครโดนวะน่ะ เปลี่ยนโจทย์ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย อืมชนไปดี
ไปกูจะตันหน้าให้ต่อดิ เอ้ยเอาไปโดน <laughs> ชิบหายแล้ว
ยากยาก
พี่เจอกันนะไม่ทัน กูจะตันหน้า
เฮ้ยทำไมมันข้ามอย่างนี้เนี่ย โอ้ my god อ้าวไอ้เหี้ยไม้ใช้ไปแล้ว
ยัดไปแล้วค่ะลืมบอก
เวรแล้ว ก็ตายดีครับอย่างนี้ เหลืออะไรอ่ะ อืม โทเทมไฟแก้หน่อยจ้าแถวแม้ที่จุกอยู่ ตายแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย
ลืมบอก แต่นั่นเลย
อุ้ย
วายกลืนกี้
คำ
ไม่แข็งแล้วอย่างอื่นแข็งหรือเปล่า
แน่อย่าชงดิ
<laughs> อืมมีดอกพ่อเกิดอยู่กลางแมปเลย
โหมันยัดแรกเลยว่ะ
อืม อืม ไม่ดีให้กุญแจมาก่อน ต้อง ยังดีนะ
ลงเหรอวะ ด่านจิ๊กซอว์นะ
เออ ถ้าเล่นขึ้นอยู่ กว้างขึ้นนิดนึง ทำใหม่หมดเลยซื้อใหม่เลย
อีขวานอีกแล้วเหรอวะ
ทำไมชื่อมันกันทำไมชื่อเป็น เสียหาย ที่ไปเล่นไฟฉายนะ มันปลาหัวกัน แต่ละจัง
เอากูไปที่อื่นก็ได้
เอามีล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องด้วยเหรอ
มีล็อกเครื่องค่ะ หาโทเทมก่อนเลย
ไม่มีเฮกนี่
ไม่มีหรอมีโปรดพี่เด๋ อะไรเนี่ยโทเทมไฟ
แต่ไม่ใช่เฮกอะ ลองปล่อยเครื่องแล้วไม่ช็อต
เฮ้แต่มันเป็นชื่อโทเทมไฟ ไอ้ รถไอ้นั่นน่ะ
อ๋อคำสาปอันนี้ กล่อม
อ๋อเสียงเหรอ
อืม
อุทัยอุทัยอุทัยมันเดินมาหากูแล้วมันเดินมาหากูแล้ว ว้าย
โอ้เรียบร้อยไข่แดก
อย่ามานะอย่ามานะขอร้อง
หนีไปก่อนเพื่อน
เอ๊ะฆาตกรตาบอด ไปแล้วกู ไม่โดน โอ้ย basement นะบ้านใหญ่ basement นะ
โอเค โอเค
มึงอีห่าอีห่ามันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้ว ตื้อโดนได้ไงวะ
โอ้เพื่อน
แย่กูโดน เออ
เรียบร้อย เรียบร้อยดีจ้ะ โอเค number one
ให้กูเล่นยังไงอีดอกด่างโล่งขนาดนี้ บอกก่อนหาทำจริงๆ โอ้ยมือแข็ง
เสียงร้องนี่มันช่าง ได้อรรถรสจริงๆ
เราก็ร้องเป็นนะ
โอ้
<laughs>
เพื่อนเปย์ไม้ละ
นะ คือมันมันให้กูอะไร มึงจะพังเสาเดี๋ยวเขาก็คง ห้อยใส่เสาเดิมหรอกเนาะ เสียเวจริงๆเสียเว อีดอก ชื่อ stream นามสกุลมาไม่ครบ
ฮะ
ที่ยาวคน
เราปั่นไฟอยู่เราปั่นไฟอยู่
สอง
ตอนนี้มาเพื่อปั่นไฟโดยเฉพาะ เผาโซนได้ปะเนี่ย
มี มีบาร์เทนเดอร์ป่ะปะโอ้ชิบหายแล้ว
บาร์เทนเดอร์อะไรอ่ะมีแต่บาร์บีคิวดิ
วิ่งก่อน วิ่งแล้วค่ะกูไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่เล่นค่ะ แน่จริงอย่าปาอีสัตว์ ไปเลย ไปเตอร์ไปเอว ไปเตอร์ไปอีกเครื่องเดียว หาเร็ว
เครื่องเดียวอยู่ตรงเพื่อนห้อยเนี่ยสองเครื่องเลย มันโซนได้แน่
พี่โซน พี่โซนของบอกค่ะ วางสัน
เรียบร้อยไอ้ดำ
โซนพักพัก
ไอ้ดำโดนละแทงให้เพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนแป๊บ อุ้มเหรอวะ เอ๊ะ ดึงได้ป่าวะ โอ้ my god อยากจะล้มให้วะ
ไม่นะผมตกไป
เรียบร้อยดี ล้มไม้ได้โอ้ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ
มี ไม่ติดแน่เลย
ไม่ติดว่ะ
ติดไหม
ไม่ไม่
อืมมันไกลเกิน
ไป
ไปไปเถอะ ไปวิ่งไปเดี๋ยวบล็อกหลังให้ทางนู้นออกไปออกไปตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดี๋ยว
จำได้อยู่จำได้อยู่ หลบดิ
ไปไปเดี๋ยวบังให้ไป อ่ะ
โดนนะเนี่ยโล่งๆเนี่ย
โอ้
ดึงเลยเปิดเลยเปิดเลย
มีแท่งหลังไหม มีแท่งหลังไหม
มีมีมี
แม่งอุ้มกูแน่เลย อีอ่ะ นั่น
เดี๋ยวมันจะอุ้มแมนต่อ
ขอให้อุ้มเถอะ
เดี๋ยวช่วยมีหลุดหกป่ะน่ะ
ไม่มีมันหลุดพกไหลเฟสสองแล้ว
ช่วยได้เท่าที่ช่วย
เอาไง
ดึงเวลาก่อน
เอาไง
เพื่อนสาวไม่ส่องให้หน่อยเหรอ
โอ้ย ไปไหนนะ
โหเพื่อนถอนเพื่อนถอนเสาให้ว่ะ
โอ้ย เอ้ยลืมมันไม่มี
ไม่ทันแล้วเพื่อน
ทันไม่ทันโอ้ย ลืมว่ามีไฟฉาย
ก็ถึงบอกไงว่าเพื่อนสาวไม่ส่องให้หน่อยเหรอ
ลืมว่าเอาไฟฉายมา
มีล้มลุกอยู่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยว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 ล่อให้เดี๋ยวล่อให้ มึงมาดิมึงมาดิ
ดึงให้หน่อย
ได้ไหม กูไม่ทัน
ไปละ
เอาไงดีวะ แทงหลังกูก็จะหมด
เพื่อนโดน โอเคสวยเพื่อน
แล้วไม่คิดว่ามันไม่อยู่ตัวเองวะ ออกเลยออกเลยออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีล้มลุกมั้ยนะ
เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ อู้เอาเรื่องนี้
ต้องออกว่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีลุกเมื่อกี้เห็นเพื่อนมีลุกอยู่
เดินไป
ดึงมาหน้าประตูเพื่อนน่าจะรอดอยู่นะ โอ้โหเพื่อน
โอ้
ส่องให้เพื่อนหน่อย
เดี๋ยวดิกูผมจะอุ้ม
ออกเลย
ไม่อุ้ม
เพื่อนฮิวสามสิบเปอร์
โอ้
เรียบร้อย
สัตว์เลยเห็นกูอีก โอ้ป่วยเอ้ย ไอ้เหี้ย
เรียบร้อ ย
กูบอกแล้วกูทำคนคุณไม่ขึ้นหรอกไอ้ทำคุณคนไม่ขึ้นหรอก ช่วยคนเนี่ยแม่งช่วยทีไรกูตายทุกทีเลย
ถ้าเพื่อนไม่พลาดโดนขวานน่าจะรอดเมื่อกี้
ป่วยเพื่อนแม่งก็ไม่หลบไปงู ทำกูเสียเลยเนี่ย
สรุปรอดรอดกี่คนคนเดียว
โอ้แย่แย่
โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ตั้งใจช่วยตั้งใจดึงสุดแล้ว เท่าที่จะทำได้